สวัสดีครับ พบกับข่าวเด่นในอดีตจากผมยุทธบางขวางกันอีกแล้วนะครับ เพื่อเป็นการสลับกับเรื่องยาวที่เกี่ยวกับอาชญากรรม การแหกคุกและการประหารชีวิต ซึ่งต้องใช้เวลาเรียบเรียงเรื่องละหลายวัน ทำให้เรื่องเล่าขาดตอนไปไม่ทันใจท่านผู้ฟัง ผมจึงนำข่าวที่น่าสนใจในอดีต มาเล่าให้ท่านฟังเพื่อจะได้ไม่ต้องรอนานกันครับ เรื่องแรกสำหรับข่าวเด่นในอดีต EP3 ผมขอนำเสนอเรื่อง จับตาย3ฆาตกรบ้ากาม ดังนี้ครับ วันเสาร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2534 ในช่วงค่ำ หลังจากตลาดทรัพย์สินของเทศบาลเมืองชลบุรีปิดแล้ว นายอึมมาริศปาทาน อายุ 19 ปี พ่อค้าขายเนื้อในตลาดดังกล่าว ได้ชวนแฟนสาวชื่อนางสาวตุ๊กนามสมมุติ อายุ 15 ปี แม่ค้าเขียงหมูในตลาดเดียวกัน ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าไปนั่งพอดรักที่สวนหลวงร.9 ใกล้ชายหาดบางแสน โดยนั่งคุยกันที่บริเวณศาลากลางน้ำ ซึ่งเป็นจุดที่มีแสงไฟส่องสว่าง หลังจากนั่งคุยนั่งจูจีกันไปได้สักพักใหญ่ ก็ได้มีวัยรุ่นชาย4คนอยู่ในอาการมึนเมากินเหล้าโชยฟุ้งเดินเข้ามาที่ศาลาแล้วพูดจาแท้โลมนางสาวตุ๊กต่อหน้านายอึมมาริศ พร้อมกับถามหนุ่มสาวทั้งสองคนว่าทำไมไม่ไปนั่งคุยกันในที่มืด นายอึมมาริศตอบกลับไปว่า นั่งในที่มืดจะไปเห็นอะไรต้องนั่งในที่สว่างอย่างนี้แหละ เพราะโจรมันเยอะแยะ เมื่อชายทั้งสี่คนได้ยินคำตอบเช่นนั้น ก็พากันเดินออกจากศาลาแล้วขี่รถจักรยานยนต์ออกจากสวนสาธารณะไป เวลาผ่านไปเพียงครู่ใหญ่ชายทั้งสี่คนเดินย้อนกลับเข้ามาที่ศาลากลางน้ำอีกครั้ง โดยมีชายอีกคนหนึ่งรออยู่ด้านนอกคล้ายคนเป็นต้นทาง เมื่อทั้งสี่คนเดินมาถึงจุดที่หนุ่มสาวนั่งคุยกันอยู่ ก็ทำทีถามหาเพื่อนของตน แต่นายอึมมาริศทำเป็นไม่สนใจไม่ตอบคำถาม หนึ่งในวัยรุ่นชายจึงชักปืนพกขนาด.38ขึ้นมาจ่อยิงหัวนายอึมมาริศอย่างเลือดเย็นหนึ่งนัด กระสุนพุ่งทะลุศีรษะทำให้นายอึมมาริศล้มลงนอนกองกับพื้นเลือดทะลักออกมาเจิ่งนองขาดใจตายคาที่ ชายคนหนึ่งก้มลงปลดสร้อยคอและสร้อยข้อมือทองคำของนายอึมมาริศติดมือไปด้วย นางสาวตุ๊กเห็นแฟนหนุ่มถูกยิงตายไปต่อหน้าอย่างไม่มีเหตุผลเช่นนั้นก็นั่งตกตะลึงอยู่กับที่ทำอะไรไม่ถูก เพราะไม่คิดมาก่อนว่าจะมาเจอเหตุการณ์เช่นนี้ และไม่คิดว่าเหยื่อรายต่อไปจะกลายเป็นตนเอง ชายทั้งสี่คนตรงเข้าฉุดกระชากลากตัวนางสาวตุ๊กพาไปที่หาดบางแสน แล้วช่วยกันลุมโทรมนางสาวตุ๊กอย่างโหดร้าย โดยมีเพื่อนอีกคนหนึ่งคอยเป็นต้นทางให้ หลังจากที่ชายทั้ง4คนเวียนเทียนนางสาวตุ๊กกันจนครบรอบแรกแล้ว ก็จะต่อรอบที่2นางสาวตุ๊กจึงยกมือไหว้ขอร้องให้พอ จนทรชนทั้ง4คนยอมใจอ่อน ปล่อยทิ้งร่างสะบักสะบอมของนางสาวตุ๊กไว้ที่ชายหาดบางแสน แล้วพากันขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป โดยเอารถของนายอึมฤทธิ์ผู้ตายไปเป็นของแถม วันอาทิตย์ที่ 17 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2534 เวลาประมาณเที่ยงคืนเศษ นางสาวตุ๊กพาร่างที่สะบักสะบอม เข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจโทธีรพงศ์ดุลยวิจารณ์ร้อยเวรสภอ.เมืองชลบุรี ตำรวจจึงรีบนำนางสาวตุ๊กส่งโรงพยาบาล เพื่อให้แพทย์ช่วยเหลือรักษาอาการบาดเจ็บและตรวจร่างกายไว้เป็นหลักฐาน พร้อมกับเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุทำการชันสูตรพลิกศพนายอึมมาริศแล้วส่งศพไปผ่าพิสูจน์ตามขั้นตอนต่อไป สำหรับพื้นที่สวนหลวงร.9และชายหาดบางแสนนี้ได้เกิดเหตุปล้นจี้และฉุดฆ่าหญิงสาวเป็นประจำก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุร้ายกับนายอึมมาริศและนางสาวตุ๊กเพียงไม่กี่วัน ก็ได้มีเหตุชายวัยรุ่น9คนฉุดสาวคนงานก่อสร้างไปรุมโทรมที่ชายหาดบางแสนมาแล้ว ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้ คาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกัน ทางตำรวจจึงออกสืบหาข้อมูลและแหล่งหลบซ่อนตัวของทรชนแก๊งนี้อย่างเร่งด่วน เพื่อไม่ให้ไปก่อเหตุกับใครได้อีก เวลาประมาณ 13 นาฬิกา ตำรวจสืบทราบว่า มีกลุ่มวัยรุ่นที่คาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุปล้นฆ่านายอึมมาริศและฉุดนางสาวตุ๊กไปรุมโทรม รวมทั้งก่อคดีอุกฉกรรจ์อีกหลายคดีในพื้นที่อำเภอเมืองชลบุรี หลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านกลางไร่อ้อยซอยสมบูรณ์ประดิษฐ์ตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองชลบุรี จึงวางแผนเข้าจับกุมอย่างเร่งด่วน เวลาประมาณ 16:20 น.พันตำรวจโทบรรลือสว่างแจ้งสารวัตรใหญ่สภอ.เมืองชลบุรี พร้อมด้วยพันตำรวจโทชูศักดิ์ภัควงศ์นำกำลังตำรวจจำนวนหนึ่งเข้าปิดล้อมบ้านหลังดังกล่าวเพื่อจับกุมตัวผู้ต้องสงสัย ตำรวจพบชายวัยรุ่น5คนกำลังถอดชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์จำนวน5คัน คาดว่าน่าจะเป็นรถที่ถูกปล้นหรือถูกขโมยมา จึงตะโกนบอกให้คนทั้ง5ยอมมอบตัวอย่าคิดต่อสู้ แต่คำตอบที่ได้รับคือเสียงปืนที่ชายทั้ง5คนชักออกมายิงใส่ตำรวจเพื่อเปิดทางหลบหนี ทำให้ตำรวจต้องโผล่เข้าหาที่กำบังแล้วยิงตอบโต้ เสียงปืนดังสนั่นลั่นป่าอ้อยในยามเย็น เสียงยิงต่อสู้ดังอยู่ประมาณ10 นาทีก็ได้สงบลง ตำรวจจึงเข้าเคลียร์พื้นที่ พบศพของคนร้ายถูกยิงตายรวม3ศพ ทุกศพมีปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์เป็นอาวุธตกอยู่ที่ข้างกาย ส่วนชายอีก2คนสามารถหลบหนีฝ่าวงล้อมของตำรวจไปได้ จากการตรวจค้นตัวศพทั้ง3พบสร้อยคอและสร้อยข้อมือทองคำของนายอึมมฤทธิ์ ตำรวจจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน ส่วนรถจักรยานยนต์ทั้ง5คัน เป็นรถ Honda Nova S 3คัน Yamaha RXZ 1คัน Yamaha Bell 1คัน ตำรวจนำกลับไปไว้ที่โรงพักเพื่อสืบหาเจ้าของรถต่อไป หลังจากวิสามัญฆาตกรรมคนร้ายไป3ศพแล้ว ตำรวจนำตัวนางสาวตุ๊กไปดูศพของคนร้าย ก็ได้รับคำยืนยันว่าเป็น3ใน4ทรชนที่รุมโทรมตนนั่นเอง ซึ่งนางสาวตุ๊กได้กล่าวกับร่างของคนร้ายว่า สมน้ำหน้าที่ถูกตำรวจยิงตายเช่นนี้ ในเวลาต่อมาตำรวจสามารถขยายผลตามไปจับกลุ่มตัวคนร้ายได้อีก1คน ชื่อนายวิบูลย์หรือตุ้มอายุ 20 ปี ขณะกบดานอยู่ที่ตำบลแสนสุขใกล้บางแสน นำตัวไปสอบสวนที่โรงพัก เบื้องต้นได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แต่ก็คงไม่พ้นการสืบสวนสอบสวน และการรวบรวมพยานหลักฐานของตำรวจในการดำเนินคดีไปได้อย่างแน่นอนครับ สำหรับชื่อของคนร้ายทั้ง3คนที่ถูกวิสามัญฆาตกรรมนี้ ผมขอไม่เอ่ยชื่อนะครับ เพราะผู้ที่ให้ข้อมูลเรื่องนี้กับผมคือน้องชายของหนึ่งในคนร้ายที่ถูกยิงตาย ซึ่งเขาต้องการเตือนสติวัยรุ่นคนอื่นไม่ให้กระทำผิดอย่างพี่ชายของเขา จึงต้องปกปิดข้อมูลบางส่วนเพื่อเป็นการตอบแทนเจ้าของเรื่องนี้ครับ เรื่องที่2ปล้นอนาถา วันศุกร์ที่ 6 ตุลาคม พ.ศ. 2515 เวลาประมาณ 22:30 น.ขณะที่นางบุญหงลำพุทธาอายุ 32 ปี บ้านอยู่ซอยร่วมฤดีตำบลลุมพินีอำเภอปทุมวัน อาชีพแม่ค้าขายส้มตำหาบเล่ เดินหาบของขายมาถึงปากซอยผาสุกสุขุมวิทซอย 2 ถนนสุขุมวิท ก็ได้มีชายวัยรุ่น3คนเรียกให้หยุด แล้วสั่งส้มตำและข้าวเหนียวเนื้อมานั่งกินที่ริมถนน นางบุญหงรีบจัดการตำส้มตำรสแซ่บให้ลูกค้าทั้ง3ในทันที จากนั้นก็นั่งรอให้ลูกค้ายามดึกทั้ง3คนนั่งกินกันตามสบาย แต่พอกินกันเสร็จแล้ววัยรุ่นทั้ง3คนได้ลุกขึ้นยืน แล้วพากันเดินจากไปอย่างหน้าตาเฉย โดยไม่ยอมจ่ายค่าอาหารจำนวน17 บาทให้กับนางบุญหงแม่ค้าที่อุตส่าห์หาบของเดินขายมาตั้งไกล นางบุญหงจึงทวงถามเงินด้วยความเสียดายเพราะต้องเหนื่อยยากและมาถูกกินฟรีเช่นนี้ ผลที่ได้รับคือชายคนหนึ่งชักมีดปลายแหลมออกมา แล้วจี้บังคับไม่ให้นางบุญหงขัดขืน จากนั้นได้ล้วงเอาเงินสดในกระป๋องที่นางบุญหงหาบของขายตั้งแต่เย็นจนถึงดึกไปจำนวน 42 บาท 75 สตางค์แล้วพากันวิ่งหลบหนีไป ด้วยความเจ็บใจและเสียดายเงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตนเอง นางบุญหงจึงไปแจ้งความกับร้อยตำรวจโทสุทธิศักดิ์วัจนะสุนทร ร้อยเวรสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีเขต1ร้อยตำรวจโทสุทธิศักดิ์จึงรายงานให้พันตำรวจโทโกมลประเสริฐวงศ์สารวัตรใหญ่สน.ลุมพินีเขต1พันตำรวจตรีสุนทรมีนะโตลีสารวัตรสอบสวนทราบ โดยนำกำลังตำรวจออกติดตามหาตัวคนร้ายที่ปล้นแม่ค้าเพื่อชิงเงินเพียงไม่กี่บาทในทันที จนกระทั่งตรวจหามาถึงปากซอยร่วมฤดีก็พบชายวัยรุ่น3คน ลักษณะใกล้เคียงกับรูปพรรณของคนร้ายซึ่งนางบุญหงแม่ค้าส้มตำได้ให้การไว้ จึงเข้าทำการตรวจค้นตัว ก็พบมีดปลายแหลมและเงินสดของกลางอยู่ที่ชายทั้ง3จึงจับกุมวัยรุ่นทั้ง3คนไปดำเนินคดีที่โรงพัก พร้อมกับให้นางบุญหงมาดูตัวผู้ที่ถูกจับกุมตัวได้ เมื่อนางบุญหงเห็นหน้าก็ชี้ตัวยืนยันว่าเป็นคนร้ายที่ร่วมกันจี้ชิงเงินของนางไปนั่นเอง จากการสอบสวนทราบชื่อของคนร้ายทั้ง3คนว่า นายจันเพนอายุ 18 ปี บ้านอยู่ตอกจันอำเภอยานนาวา มีอาชีพเป็นช่างทำทอง นายสุรพลอายุ 17 ปี บ้านอยู่ซอยศูนย์กลางเทวาตำบลสามเสนใน และนายฤทธิ์อายุ 15 ปี บ้านอยู่ตำบลเสาชิงช้าถนนบำรุงเมือง ทั้งสองยังเป็นนักเรียนอยู่ ผู้ต้องหาทั้ง3คนยอมรับสารภาพว่าได้พากันออกมาเดินเที่ยวเตะจนมาเจอนางบุญหงหาบส้มตำเดินขายอยู่ตามลำพัง ด้วยความหิวจึงสั่งส้มตำข้าวเหนียวและเนื้อเค็มทอดจากนางบุญหงมากิน เสร็จแล้วได้ชักดาบค่าอาหารจริง ส่วนผู้ที่ลงมือใช้มีดจี้ชิงเงินนางบุญหงคือนายจันเพนซึ่งเป็นหัวโจกของกลุ่ม ได้เงินมาเพียงแค่ไม่กี่บาท นับเป็นการปล้นที่น่าอนาถาที่สุด ตำรวจได้ทำสำนวนเพื่อดำเนินคดีต่อคนทั้ง3ในข้อหาร่วมกันจี้ชิงทรัพย์โดยแยกผู้ต้องหาที่อายุไม่ถึง 18 ปีส่งให้ศาลเยาวชนเพื่อพิจารณาคดีต่อไปครับ เรื่องที่3ซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้คือเรื่องปืนลั่นถูกแม่ยายดับ วันพุธที่ 3 มกราคม พ.ศ. 2511 เวลาประมาณ 19 นาฬิกา ร้อยตำรวจโทวิสัยสุวรรณสอน ร้อยเวรสถานีตำรวจนครบาลพญาไทได้รับแจ้งเหตุยิงกันตายที่บ้านหลังหนึ่งในซอยจุฬารัตน์ตำบลมักกะสัน จึงรีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ พร้อมกับนำกำลังตำรวจจำนวนหนึ่งไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงบ้านหลังดังกล่าว พบศพนางมะลินาคสนอง อายุ 58 ปี นอนตายจมกองเลือดอยู่กลางบ้าน มีรอยบาดแผลถูกกระสุนปืนเข้าที่ไหปลาร้าข้างขวา โดยมีลูกสาว ลูกเขย และหลานสาวของผู้ตาย รอพบตำรวจอยู่ในบ้านที่เกิดเหตุ จากการสอบสวนทราบว่าก่อนที่นางมะลิจะพบจุดจบนั้นจ่าเอกสำรวยอายุ 38 ปี ประจำอยู่ที่แผนกอุทกศาสตร์ทหารเรือ ซึ่งเป็นลูกเขยของนางมะลิ ได้กลับเข้าบ้านด้วยอาการเมาเหล้าขนาดหนัก แล้วถามหาเมียของตนจากแม่ยาย แต่ปรากฏว่าเมียไม่อยู่ออกไปธุระนอกบ้าน จ่าเอกสำรวยจึงบอกให้ลูกสาวของตนไปตามแม่กลับบ้าน แต่ลูกสาวไม่ยอมไป จ่าเอกสำรวยจึงสั่งลูกสาวอีกหลายครั้ง แต่ลูกสาวก็ยังคงไม่ยอมไป ทำให้จ่าเอกสำรวยซึ่งกำลังเมามากเกิดอารมณ์โมโห มองหาของที่จะใช้ขว้างใส่ลูกสาวก็หาไม่เจอ จึงชักปืนพกลาม่าขนาด.22 ออกมาจากเอวขว้างเข้าใส่ลูกสาว ปืนลอยละลิ้วไปกระแทกถูกเสาไม้ที่อยู่ใกล้กับลูกสาวอย่างแรง ปรากฏว่ามีเสียงปืนดังสนั่นขึ้นหนึ่งนัด กระสุนพุ่งเจาะไหปลาร้าของนางมะลิแม่ยายของจ่าเอกสำรวยอย่างจังจนล้มลงไปนอนกองกับพื้น ทำให้จ่าเอกสำรวยส่างเมาในทันทีรีบเข้าไปช่วยเหลือแม่ยายสุดที่รัก แต่เนื่องจากกระสุนทะลุเข้าถูกอวัยวะสำคัญภายใน ทำให้นางมะลิทนพิษบาดแผลไม่ไหวขาดใจตายคาที่ จ่าเอกสำรวยจึงนั่งรอมอบตัวกับตำรวจพร้อมปืนพกของกลาง ทางตำรวจได้ประสานให้นายทหารพระธรรมนูญมาร่วมสอบสวนปากคำจ่าเอกสำรวย โดยตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยประมาท จากนั้นได้ส่งตัวจ่าเอกสำรวยให้นายทหารพระธรรมนูญรับตัวไปดำเนินคดีต่อศาลทหาร ตามขั้นตอนของข้อตกลงระหว่างทหารกับตำรวจต่อไปครับ